แนวคิดเรื่องระบบป้องกันภัยทางอากาศเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของกองทัพไทยที่ต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมทางภูมิรัฐศาสตร์และภัยคุกคามสมัยใหม่ ประเทศไทยมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมสร้างความมั่นคงทางอากาศเพื่อปกป้องพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญทั้งทางเศรษฐกิจ การทหารและความมั่นคงของชาติการตัดสินใจจัดหาระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ FK-3 ซึ่งเป็นรุ่นส่งออกของ HQ-22 จากประเทศจีนจึงกลายเป็นก้าวสำคัญที่น่าสนใจและได้รับความสนใจอย่างมากในระดับภูมิภาค ระบบนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการขยายความร่วมมือด้านยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับจีนที่มีมิติทั้งด้านการเมืองและการทหาร FK-3 ถือเป็นระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพิสัยกลางที่ทันสมัย มีระยะยิงครอบคลุมถึงประมาณ 100 กิโลเมตร และสามารถรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศได้หลากหลาย ทั้งเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์อาวุธปล่อยนำวิถีและแม้แต่เป้าหมายแบบอาวุธโจมตีแม่นยำสูง ระบบนี้ถูกออกแบบให้มีเรดาร์ตรวจจับที่ทันสมัยพร้อมระบบควบคุมการยิงที่สามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน จุดแข็งของมันคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีเรดาร์ระยะไกลและขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงซึ่งสามารถปฏิบัติการในสภาวะแวดล้อมการรบอิเล็กทรอนิกส์ได้ สำหรับประเทศไทยการเลือกใช้ FK-3 ไม่ได้เป็นเพียงการเสริมสร้างศักยภาพทางทหาร แต่ยังเป็นสัญญาณถึงทิศทางการเมืองระหว่างประเทศ ปกติแล้วกองทัพไทยมีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา แต่การหันมาจัดหายุทโธปกรณ์จากจีนสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามสร้างสมดุลในเชิงยุทธศาสตร์และเปิดทางเลือกใหม่ในการพึ่งพาด้านการป้องกันประเทศ การมีระบบ FK-3 จึงช่วยให้ไทยสามารถป้องกันตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเพียงแหล่งเดียว ระบบ FK-3 ถูกติดตั้งในพื้นที่ยุทธศาสตร์บริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออกซึ่งเป็นที่ตั้งของโครงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษ EEC และท่าเรือสำคัญต่างๆที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยการวางระบบป้องกันภัยทางอากาศในพื้นที่นี้เป็นการยืนยันถึงความสำคัญขององค์การรักษาความปลอดภัยในเส้นทางการขนส่งและฐานอุตสาหกรรมไทยซึ่งหากเกิดความขัดแย้งหรือการโจมตีทางอากาศ FK-3 จะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันด่านหน้า ทางด้านเทคนิคขีปนาวุธ FK-3 ใช้ระบบการชี้เป้าแบบกึ่ง Active Radar SARH ควบคู่กับเรดาร์ตรวจจับที่สามารถทำงานได้ในหลายย่านความถี่ทำให้ระบบสามารถป้องกันการรบกวนจากสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ในระดับหนึ่ง นอกจากนี้ยังสามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนรวมถึงสภาพอากาศที่ซับซ้อน การจัดการยิงสามารถทำได้อย่างรวดเร็วเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามทันที การออกแบบที่สามารถบรรทุกได้บนยานยนต์ล้อยางยังเพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนย้ายและปรับใช้ตามสภาพภูมิประเทศต่างๆของประเทศไทย ในมิติทางการเมืองและยุทธศาสตร์ การเลือก FK-3 ของไทยยังสะท้อนถึงการสร้างความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับจีน ความร่วมมือนี้ทำให้ไทยมีโอกาสในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการฝึกอบรมบุคลากร โดยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ทหารไทยได้รับการฝึกฝนจากผู้เชี่ยวชาญจีนเพื่อให้สามารถปฏิบัติการและซ่อมบำรุงระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพในระยะยาว สิ่งนี้ช่วยลดความเสี่ยงในการพึ่งพาการสนับสนุนจากต่างประเทศมากเกินไป การมาถึงของ FK-3 ยังมีผลกระทบต่อสมดุลทางทหารในภูมิภาคอาเซียน ประเทศเพื่อนบ้านต่างติดตามการเสริมสร้างศักยภาพของไทยอย่างใกล้ชิด เพราะระบบนี้มีพิสัยยิงที่ครอบคลุมไกลกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบดั้งเดิมในภูมิภาค การที่ไทยสามารถตรวจจับและสกัดกั้นภัยคุกคามได้ในรัศมี100 กิโลเมตรทำให้เกิดการยกระดับมาตรการป้องกันภัยและสร้างความมั่นใจให้กับสาธารณชนว่าไทยมีความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด แม้ว่าการจัดหา FK-3 จะได้รับเสียงชื่นชม แต่ก็มีข้อถกเถียงในสังคมไทยเกี่ยวกับงบประมาณและความจำเป็นในการลงทุนครั้งใหญ่ในยุทโธปกรณ์ หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าการลงทุนนี้สอดคล้องกับความต้องการด้านเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันหรือไม่ อย่างไรก็ตามฝ่ายสนับสนุนมองว่าความมั่นคงของชาติเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก เพราะหากขาดระบบป้องกันที่มีประสิทธิภาพ ความเสียหายจากการถูกโจมตีอาจมากกว่ามูลค่าการลงทุนหลายเท่า ในเชิงการปฏิบัติจริง FK-3 จะถูกบูรณาการเข้ากับระบบป้องกันภัยทางอากาศชั้นอื่นของกองทัพไทย เช่น MANPADS อย่าง EGLA และ Starstreak รวมถึงระบบเรดาร์ตรวจการที่มีอยู่เดิม เพื่อสร้างโครงข่ายการป้องกันหลายชั้น การมีระบบพิสัยใกล้กลาง และไกลร่วมกันจะช่วยเพิ่มโอกาสสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศให้มีประสิทธิภาพสูงสุด การใช้ FK-3 ยังมีมิติในด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในอนาคต เนื่องจากความร่วมมือกับจีนเปิดโอกาสให้ไทยเรียนรู้เทคโนโลยีและพัฒนาขีดความสามารถภายในประเทศ การมีส่วนร่วมในการซ่อมบำรุงผลิตชิ้นส่วน หรือแม้กระทั่งพัฒนาระบบในอนาคตอาจทำให้ไทยก้าวสู่การพึ่งพาตนเองมากขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ยั่งยืน โดยสรุป FK-3 Surface to Air Missile ถือเป็นหนึ่งในก้าวสำคัญของกองทัพไทยในการเสริมสร้างเกราะป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ ระบบนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มศักยภาพในการป้องกันภัยจากเครื่องบินรบและขีปนาวุธ แต่ยังสะท้อนถึงการขยายบทบาทของไทยในเวทีภูมิรัฐศาสตร์และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับจีน แม้จะมีข้อถกเถียงเรื่องงบประมาณ แต่ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้คือ FK-3 ได้ยกระดับมาตรการป้องกันของไทยขึ้นไปอีกขั้น และเป็นสัญลักษณ์แห่งความพร้อมของประเทศในการรับมือ